สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับ เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชม อะไรนะ ช่องเย็น อะไร จุดชมชมจุดชมวิวช่องเย็นนะครับ
ใช่ ใช่เป็นที่พักถ้าจะไปกางเต็นท์อ่ะ
เป็นที่พัก อ่าเป็นที่พัก เป็นลานกลางเต็นท์เขาบอกว่าช่องเย็นเนี่ยมันเย็น
ตลอดทั้งปี
อ่า ตลอดทั้งปี ซึ่งเรามาเดือนสิงหาคมนะครับ วันที่หนึ่งสิงหา วันเดือนสิงหาคมมันจะเย็นไหม ถ้าเรามากางเต็นท์อ่ะ เราจะร้อนหรือเปล่า เดี๋ยว อันนี้ต้องพิสูจน์ครับ เดี๋ยวพาไปพิสูจน์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ๆช่องนี้นะผมกับชัยคอนเทนต์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลย วันนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ผมไม่ได้มาโซโล่แล้วนะครับ วันนี้ผมมีสาวสวยมาด้วย แต่ยังไม่ไม่ปรากฏตัว ใส่หมวกอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันเลย อ่าสำหรับค่าเข้าชมอุทยานแห่งชาตินะครับ คนละ สี่สิบ บาท มอเตอร์ไซค์วันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา ยี่สิบ บาท รวมเป็น หนึ่งร้อย บาท โอเคครับครับ เราก็เดินทางต่ออีก หก กิโลเมตรนะครับผม แจ้งข้อมูลของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ หรือประมาณ แปดร้อยแปดสิบสี่ ตารางกิโลเมตรครับ ตั้งอยู่บนอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร และอำเภอแม่วง อำเภอแม่ปืน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยมียอดเขาที่สูงที่สุดเป็นยอดเขาโมโกจูนะครับ ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เมตรครับ โอเคครับ เราก็เลี้ยวขวานะครับ มาถึงจุดลงทะเบียนแล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวตรงนี้ครับ ต้องแวะลงทะเบียนกันก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาไปเช็คชื่อกันนะครับ ก่อนที่จะขึ้นอุทยานที่จะไปชมช่องเย็นนะครับ เราต้องไปลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนนักท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยตรงนี้ขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
สิ่งเนี้ย
จากจุดนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับผม ก็อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่มานะครับ ท่านใดยังไม่ทานอาหารมาก็แวะทานตรงนี้ได้นะครับ ตรงจุด บริการนักท่องเที่ยวจุดลงทะเบียนครับ มีอาหารด้วย และชอบอีกอย่างหนึ่งครับ ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างสะอาดดีเลยครับ เป็นห้องน้ำที่สะอาดอันดับต้นๆของอุทยานในประเทศไทยเลยครับ ขอชมเลย อุทยานแม่วงนะครับ เป็นอุทยานลำดับที่ ห้าสิบห้า ของประเทศไทยครับ ซึ่งก่อตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ เก่าแก่มาก สี่สิบ ปีมาแล้ว
เราต้อง
โอ้ เย็นมากๆ ถึงแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิว
กิวกระทิง
กิ่วกระทิงนะครับ แล้วก็เดินทางกันมาถึง อันนี้เป็นมีกี่จุดครับตรงนี้
ตรงนี้มีหนึ่ง
ตรงนี้มีหนึ่งจุดนะครับ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนอีก
เดี๋ยวเราจะ แวะถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวก่อน
ใช่
ก่อนฝนจะตกแล้วเราจะไม่ได้ถ่ายนะครับ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวลงรถกัน นอกจากกิ่วกระทิงแล้วนะครับ ยังมีจุดชมวิวเป็นโมโกจูน้อยนะครับ แล้วก็ จุดลานกลางเต็นท์นะครับ ช่องเย็นที่ขึ้นชื่อของอุทยานแห่งชาติที่นี่ เพื่อนๆอยากมากางเต็นท์มาแคมปิ้งหรือมาชมวิวเหมือนผมครับ วันเดียวกลับก็ สวยงามครับ ใครที่เดินทางผ่านจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาที่นี่เลย อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ อำเภอปางศิลาทองครับ ใครที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ระวังหน่อยนะครับ ตรงนี้มันเป็น ถิ่นมีช้างป่าอยู่นะครับ บางทีเขาก็มากินอะไรแล้วทำต้นกล้วยหล่นบน ที่พื้นบ้าง บางทีก็มีขี้ช้างบ้าง บางทีก็เป็นป่าชื้นบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์อีกหนึ่งลานนะครับ ก่อนถึงลานกางเต็นท์ช่องเย็น ส่วนชื่อลานกางเต็นท์ผมไม่เจอป้ายนะครับ ไม่รู้ตรงนี้ลานอะไร แต่ วิวก็สวยดีนะครับ สวยดี แล้วก็เป็นส่วนตัวมากครับ ใครมาช่วงนี้เหมือนกับเหมาลานกันเลยทีเดียว ชิวๆไปครับ ใครมาตรงนี้ อืม ก็ถือว่าดีนะครับ ที่ห้องน้ำก็ใกล้ เราแวะถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเราไปกันอย่างไวเลยครับ ไปจุดชมวิวลานกางเต็นท์ช่องเย็นกันครับ เดินทางตรงนี้ก็ระวังนะครับ ลื่นเป็นเศษใบไม้ทับถมกันนะครับ แล้วก็มีขี้ช้างป่า มีน้องช้างเอาต้นกล้วยเอาเศษต้นไม้มา ทิ้งบริเวณทัดข้างถนนก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะ ขี้ช้างก็อาจจะเหยียบแล้วลื่นก็ได้ครับ แต่บรรยากาศดีมากครับ เย็นไม่ร้อนเลยครับ โอเค ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่องเย็น ตอนนี้มันมีฝนปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มีฝนปล่อยๆลงมาแล้วครับ ข้างหลังผมก็คือ
เมฆฝนกำลังมา
ป้ายใหม่นะครับของช่องเย็นเขาทำเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิว ดูลานกลางเต็นท์ ตอนที่ผมมาถ่ายมันจะมี ฝนนะครับ ปล่อยๆลมตอนเนี้ย ขนาดใส่เสื้อกาด กาดบางนะครับ ยังรู้สึกเย็นครับ
ตามชื่อเลย
เย็นตามชื่อเย็นจริงครับ มาพิสูจน์เรียบร้อย และจะเย็นกว่านี้อีกถ้าใครใส่เสื้อแขนสั้น เดี๋ยว ฝนตกก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าฝนตก
เราจะพาไปดูภูสวรรค์แต่ว่า
แต่ว่าไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วฝนตก
เพราะว่าข้างบนเพราะว่ามันทางมันลื่นบาง
เสียดาย เสียดายจัง อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ วันนี้วันไม่ใช่วันหยุดยาวนะครับ เป็นวันศุกร์ ก็จะมี นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ระดับหนึ่งไม่ถือว่าเยอะครับ
เขาลงไปบ้างแล
ถือว่าบรรยากาศส่ว้นตัวมาก
ว เขาลงกันไปบ้างแล้วมีบ้านพักด้วย
ก็ มีบ้านพักเป็นหลังนะครับ ให้เช่า สำหรับใครที่ไม่สะดวกนำเต็นท์มาหรือว่าอยากมาแคมปิ้งแต่ว่ากลัวฝนกลัว
เขา
ลูกที่พามาหรือพ่อแม่เราจะลำบากก็ พาท่านมาได้ด้านหลังก็เป็นร้านค้าสวัสดิการของอุทยานนะครับ
มีไฟไหม
วันนี้มาถึงก็ถือว่าโชคดีมากเลยครับ ดีมากเลยที่ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ
อ๋อ
อืม นี่ครับ บรรยากาศช่องเย็นนะครับ นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นป้ายใหม่นะครับ
ใช่เมื่อก่อนป้ายไม่ใช่แบบนี้เมื่อก่อนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมต่าง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปรับให้ดูครับ มานี้อันนี้ป้ายใหม่นะครับ
ตั้งแต่เขาทำป้ายใหม่นี่ยังไม่เคยขึ้นมาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาตอนเขาทำป้ายใหม่
เดี๋ยวชม
พอขึ้นมาแล้วข้างบนนี้เย็นไหม
เย็นมากเลยครับ มาถูกวันครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีหมอกเต็มๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหมอก
กำลังวิ่งผ่านไหลผ่านไปกำลังวิ่งผ่านเนี่ยฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว
เดี๋ยวพาชมร้านค้าสวัสดิการครับ มีอะไรน่าทานบ้าง
มีแต่กาแฟหรือเปล่า
มีกาแฟนะครับ
กับมาม่า บนภูสวรรค์เขาขึ้นกันไหมคะ
อันนี้เป็น ขนมขบเคี้ยว
เดินยากไหมคะ
มีมาม่ามีขนมขบเคี้ยว
ลื่นไหมอ่ะ
มีอะไรต่างๆนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปพิชิตภูสวรรค์นะครับ
ใช่ค่ะ คนที่มาที่ช่องเย็นจะต้องขึ้นไปภูสวรรค์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
มันมีอะไรบนนู้นครับ
ข้างบนจะเป็นเอ่ออันนี้ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่เขาบอกว่า
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
เขาบอกว่าข้างบนน่ะ
เราไปดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า
ไม่ คือเขาฟังเขาพูดกัน มันไม่เหมือนตาเราเห็นเอง ข้างบนเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบวิวสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนกัน ว่าเห็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าไปกลับประมาณหนึ่งกิโล
ไปลุยกัน
ไปค่ะ
ตอนนี้ผมก็ต้องมาเป็นตากล้องนะครับ
เฮ้ย ระวังมองด้วย เฮ้ย ไปค่ะ ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
การท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นไงบ้าง
ไปค่ะ ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ ขึ้นขึ้น
ผมก็ไม่เคยมานะครับตรงเนี้ย
โอ๊ยขาอ่อนแล้ว
แต่เหนื่อยมาก บอกว่าถ้าขึ้นไปแล้วไม่วิวไม่คุ้มนะ
ใช่
ฉันจะให้แกแค่สองดาวพอ
ไม่เคย
ไอ้ภูสวรรค์
ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน ฮึบ โอ๊ย โอ๊ย
ถึงครึ่งทางยัง
ไม่รู้ เหนื่อยมากอ่ะ
ไหนมองกล้องสิ สู้ไหม
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ รอตรงนี้ได้ไหม เหนื่อยมากอ่ะ
เราก็ทิ้งคุณเอไว้ด้านหลังแล้วนะครับ ชุบ ไปกันต่อ
กลัวก็เลยไม่กล้าขึ้น เอาไว้ให้กล้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะ
ยังไม่ถึง เจอป้ายแล้วครับ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปไปดู มีบอกแล้วว่ากี่กี่กี่เมตรถึง จุดชมวิวภูสวรรค์หนึ่งร้อยหกสิบเมตร ลุยต่อ โอ้ยลมอย่างแรงครับ เป็นแบบนี้นี่เองบนนี้ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นแบบนี้นี่เองครับ ว้าวมาก โอเคครับ ขอเก็บ บรรยากาศแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอถ่ายภาพนิ่งกันต่อ ไปแล้วครับ
อันนี้เตรียมตัวจะไปไหนคะ
จะกลับแล้วอย่างเหนื่อยเลยขึ้นไปข้างบนมา มีคนทิ้งเราไม่ไปด้วยแหละ
ขาสั่น
ใคร พอละกลับไป
กลับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ นี่มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ รับลมหนาว เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
อ้าว
อ้าว
เป็นโอ่งไปแล้ว
รอบหน้ามาใหม่ เตรียมใส่หมวก บ๊ายบาย